แมลงว่างบ่ อยากขอพ้อหน้าจักหน่อย เลิกงานนัดกันปากซอย ให้ออกมาคอยที่เก่า อ้ายโทรมานัด เพราะใจคิดฮอดบ่เซา หากนานย้านสัญญาเก่า นัดเจ้ามากล้ำจริงใจ ย้านฮักเปลี่ยนไป คิดหลายยามอ้ายอยู่ห่าง ย้านมีผู้มาแทรกก่อน ระหว่างที่เราร้างไกล อยากมาเห็นหน้า โทรหาก็บ่แจ้งใจ น้องฟ้าวขอเจ้านา แล้วอ้ายสิฟ้าว โทร คน ตจว พ้อกันอยู่ในเมืองกรุง อยากให้ช่วยกันพยุง ความฮักความหวังที่รอ ใช้โทรศัพท์ ดูแลใจคงไม่เพียงพอ ขอเดือนละครั้งได้บ่ อ้ายขอเวลาพบกัน แมลงว่างบ่ อ้ายขอพ้อหน้าจักหน่อย ก๋วยเตี๋ยวร้านเดิมปากซอย อย่าให้ใจลอยคอยนาน อ้ายเป็นเจ้ามือ กินท้อบ่ต้องหารกัน ได้สบตาเป็นรางวัล ก็ขึ้นสวรรค์แล้วใจเอ่ย